การปลูกพืชในกระถางถือว่าเป็นการปลูกที่มีพื้นที่จำกัดพื้นที่หาอาหารของต้นพืชเนี่ยจะมีน้อยนะครับการทำกล่องปุ๋ยจึงมีความจำเป็นในเรื่องของการให้มีปุ๋ยสำหรับต้นไม้ที่จะสร้างการเจริญเติบโตได้อย่างต่อเนื่องซึ่งในวันนี้เราจะนำเอาแก้วกาแฟมาประยุกต์ใช้เป็นกล่องปุ๋ยเพื่อที่จะทำการย่อยสลายแล้วก็พืชสามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้ขั้นตอนแรกให้เราทำการเจาะรูแก้วกาแฟที่มีความแข็งแรงห่างกันประมาณ สองจุดห้า เซนติเมตรขนาดของรู สามถึงห้า มิลเจาะจนรอบแก้วกาแฟตัวนี้เราจะทำการฝังลงไปตรงกลางของกระถางเลยเหลือขอบด้านบนไว้ประมาณสองเซนจากนั้นเราก็ปลูกพืชผักต่างๆที่เราต้องการได้เลยจะปลูกด้านข้างนะครับบริเวณรอบๆกระถางดินด้านนอกกับดินเดิมที่อยู่ในถุงเพาะจะต้องสูงเท่ากันหลังจากที่เราปลูกเสร็จเราก็จะใส่พวกเศษอาหารลงไปตัวนี้จะย่อยสลายได้เร็วทำการรดน้ำให้น้ำเนี่ยเข้าไปข้างในกล่องปุ๋ยได้เลยซึ่งสำหรับพืชที่เราปลูกไปแล้วนะครับเราสามารถที่จะใส่ด้านข้างหรือใส่บริเวณที่เป็นช่องว่างได้หลังจากที่เราทำเสร็จเราจะใช้เวลาไม่นานใช้ระยะเวลาประมาณสองสัปดาห์พืชก็สามารถที่จะนำไปใช้งานได้เลยมีประโยชน์ค่อนข้างที่จะมากช่วยในเรื่องของการให้ปุ๋ยกับต้นไม้ได้อย่างสม่ำเสมอแล้วก็มีธาตุอาหารที่ครบถ้วนสมบูรณ์ทำให้ต้นไม้มีการเจริญเติบโตที่ดีลดขยะจากเศษอาหารต่างๆลงไปได้อีกส่วนหนึ่งลดปริมาณปุ๋ยที่เราจะให้กับพืชที่เราปลูกในกระถางได้ถือว่าเป็นการนำเอาสิ่งของเหลือใช้มาใช้ให้เกิดประโยชน์ในการทำการเกษตรวิธีการทำกล่องปุ๋ยไว้ให้พืชกินในกระถางจากแก้วกาแฟวิธีนี้รับรองว่าได้ผลแน่นอนครับ สวัสดีครับผมนิติดวงวันทองครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาแนะนำวิธีการทำกล่องปุ๋ยไว้ให้พืชกินในกระถางจากแก้วกาแฟการปลูกพืชในกระถางถือว่าเป็นการปลูกที่มีพื้นที่จำกัดพื้นที่หาอาหารของต้นพืชเนี่ยจะมีน้อยนะครับการทำกล่องปุ๋ยจึงมีความจำเป็นในเรื่องของการให้มีปุ๋ยสำหรับต้นไม้ที่จะสร้างการเจริญเติบโตได้อย่างต่อเนื่องซึ่งในวันนี้เราจะนำเอาแก้วกาแฟมาประยุกต์ใช้เป็นกล่องปุ๋ยเพื่อที่จะทำการย่อยสลายแล้วก็พืชสามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้แก้วกาแฟก็ถือว่าเป็นของเหลือใช้อีกชนิดหนึ่งที่เราสามารถที่จะนำมาประยุกต์ใช้ให้เกิดประโยชน์ต่อไปได้ สำหรับวิธีการเตรียมแก้วกาแฟที่จะนำมาทำเป็นกล่องปุ๋ยนะครับหลังจากที่เราเลือกแก้วกาแฟที่มีความแข็งแรงนะครับหนาพอสมควรขั้นตอนแรกให้เราทำการเจาะรูห่างกันประมาณ สองจุดห้า เซนติเมตรขนาดของรู สามถึงห้า มิลเจาะจนรอบแก้วกาแฟเพราะว่าเวลาเรานำแก้วกาแฟไปทำเป็นกล่องปุ๋ยเราจะทำการหมักพวกเศษอาหารเปลือกผลไม้เศษผักต่างๆบริเวณด้านในของแก้วกาแฟนะครับหลังจากที่เราหมักแล้วมีการย่อยสลายแล้วนะครับพวกปุ๋ยที่ได้จากการย่อยสลายของเศษอาหารเหล่านี้ก็จะซึมผ่านบริเวณรูสู่บริเวณด้านนอกขณะที่เราทำการรดน้ำพืชผักโดยปกติหลังจากที่เราทำเสร็จนะครับเราก็สามารถที่จะนำมาใช้ได้เลยเราก็จะเตรียมดินใส่กระถางมาตัวนี้เราจะทำการฝังลงไปตรงกลางของกระถางเลยควรที่จะเหลือขอบด้านบนไว้ประมาณสองเซนเพื่อที่จะไม่ให้ดินเนี่ยไหลลงไปในแก้วกาแฟ จากนั้นเราก็ปลูกพืชผักต่างๆที่เราต้องการได้เลย ซึ่งวันนี้เราจะปลูกเป็นพลูคาวนะครับ ซึ่งการปลูกเนี่ยเราจะปลูกด้านข้างนะครับ บริเวณรอบๆกระถาง แกะถุงเพาะให้ระวังนะครับ ขั้นตอนนี้ให้ระวัง ถ้าเกิดดินเดิมแตกเนี่ยเขาจะฟื้นตัวค่อนข้างช้า แล้วก็ปลูกลงไปนะครับ ดินด้านนอกกับดินเดิมที่อยู่ในถุงเพาะจะต้องสูงเท่ากันนะครับ หลังจากที่เราปลูกแล้วเราก็จะได้ลักษณะนี้นะครับ ก็คือกระถางนี้เราจะปลูกสามต้น หลังจากที่เราปลูกเสร็จเราก็จะใส่พวกเศษอาหารลงไปนะครับ จะเป็นพวกเศษผักเปลือกผลไม้ต่างๆนะครับ ตัวนี้จะเป็นเปลือกมะม่วง แล้วก็มีเศษมะเขือต่างๆนะครับ ตัวนี้จะย่อยสลายได้เร็ว ถ้าเกิดเรามีเยอะเราก็ควรที่จะใส่ให้เต็มนะครับ แต่ถ้าเรามีไม่เยอะเราก็ไม่จำเป็นต้องใส่ให้เต็ม ก็คือเราจะคอยเติมไปเรื่อยๆสำหรับเศษอาหารที่มีปริมาณไขมันที่เยอะนะครับ เราควรที่จะล้างส่วนที่เป็นไขมันออกก่อนสำหรับเศษอาหารที่เราไม่ควรใส่ลงไปในกล่องปุ๋ยนะครับ ก็จะเป็นเศษอาหารประเภทกระดูกของสัตว์ที่มีขนาดใหญ่นะครับ เพราะว่าตัวนี้จะใช้ระยะเวลาในการย่อยสลายเนี่ยนาน หรืออาจจะไม่มีการย่อยสลายเลยนะครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นพวกเมล็ดของพืชชนิดต่างๆ ที่มีเปลือกหนาเปลือกแข็งย่อยสลายยากนะครับ ตัวนี้เราก็ไม่ควรที่จะนำมาใส่ หลังจากนั้นเราก็จะทำการรดน้ำนะครับ เราสามารถที่จะลดให้น้ำเนี่ยเข้าไปข้างในกล่องปุ๋ยได้เลย พืชที่เราปลูกไปแล้วนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นโหระพาในกระถางนะครับ เราจะใส่กล่องปุ๋ยลงไปด้วยการใช้พลั่วนะครับ ขุดลงไป เพื่อที่จะทำให้เกิดช่องสามารถที่จะวางกล่องปุ๋ยได้ ซึ่งสำหรับพืชที่เราปลูกไปแล้วนะครับ เราสามารถที่จะใส่ด้านข้าง หรือใส่บริเวณที่เป็นช่องว่างได้นะครับ เมื่อเราขุดเสร็จนะครับ เราก็จะวางแก้วกาแฟเพื่อที่จะทำเป็นกล่องปุ๋ยลงไปนะครับ ความสูงจากดินถึงขอบแก้วกาแฟก็จะอยู่ประมาณสองเซนนะครับ แล้วก็ใช้ดินเดิมกลบเข้าไป เมื่อวางแก้วกาแฟเสร็จ เราก็จะเติมพวกเศษอาหารเหมือนเดิมนะครับ เสร็จแล้วเราก็รดน้ำตาม หลังจากที่เราทำเสร็จเราจะใช้เวลาไม่นานนะครับ ถ้าเกิดเป็นพวกเศษอาหารอย่างพวกเปลือกมะม่วง เศษผักสลัดต่างๆเนี่ยย่อยสลายได้เร็ว ใช้ระยะเวลาประมาณสองสัปดาห์ หลังจากสองสัปดาห์นะครับ พืชก็สามารถที่จะนำไปใช้งานได้เลย การทำกล่องปุ๋ยไว้ให้พืชกินในกระถางจากแก้วกาแฟมีประโยชน์ค่อนข้างที่จะมากนะครับ ก็คือเราปลูกพืชในกระถางกระถางเนี่ยมีพื้นที่จำกัดพื้นที่หาอาหารต่างๆเนี่ยจะน้อย การทำกล่องปุ๋ยก็จะมาช่วยในเรื่องของการให้ปุ๋ยกับต้นไม้ได้อย่างสม่ำเสมอ แล้วก็มีธาตุอาหารที่ครบถ้วนสมบูรณ์ทำให้ต้นไม้มีการเจริญเติบโตที่ดี และก็ยังช่วยในเรื่องของการลดขยะจากเศษอาหารต่างๆ ลงไปได้อีกส่วนหนึ่ง ลดปริมาณปุ๋ยที่เราจะให้กับพืชที่เราปลูกในกระถางได้ช่วยลดค่าใช้จ่ายต่างๆลงไปได้อีกส่วนหนึ่ง และปุ๋ยที่ได้จากการทำกล่องปุ๋ยเนี่ยก็จะเป็นปุ๋ยอินทรีย์นะครับที่มีความปลอดภัยไม่มีสารตกค้าง และยังมีวิธีการทำที่ง่าย สามารถที่จะใช้ในการปลูกพืชในกระถางได้ทุกชนิด ครับสำหรับท่านผู้ชมที่ชมรายการอยู่นะครับการทำกล่องปุ๋ยไว้ให้พืชกินในกระถางจากแก้วกาแฟถือว่าเป็นการนำเอาสิ่งของเหลือใช้มาใช้ให้เกิดประโยชน์ในการทำการเกษตรถือว่าเป็นการพึ่งพาตนเองอีกทางหนึ่งนะครับวิธีการทำกล่องปุ๋ยไว้ให้พืชกินในกระถางจากแก้วกาแฟวิธีนี้รับรองว่าได้ผลแน่นอนครับ